ฝากกดไลค์กดติดตามในช่องด้วยนะครับ หุ้นฟิวเจอร์สหรัฐปรับตัวขึ้นเล็กน้อยในช่วงเย็นวันอาทิตย์ โดยตลาดกำลังจับตามองผลประกอบการที่สำคัญของภาคเทคโนโลยีและกลุ่มอื่น ๆ ที่จะประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หุ้นฟิวเจอร์ทรงตัวหลังจากที่วอลล์สตรีทปิดในแดนบวกเมื่อวันศุกร์ โดยดัชนียังคงอยู่ใกล้กับจุดสูงสุดล่าสุด ท่ามกลางสัญญาณความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐและผลประกอบการที่ดี แต่แนวโน้มของตลาดเริ่มชะลอตัวเนื่องจากนักลงทุนกำลังรอการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ และการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่กำลังเข้มข้น ซึ่งส่งผลให้นักลงทุนระมัดระวังมากขึ้น อีกทั้งการประเมินมูลค่าหุ้นในตลาดสหรัฐที่สูงมากก็เพิ่มโอกาสที่จะเกิดการขาดทุนในระยะสั้น เอส และ พี ห้าร้อย ฟิวเจอร์ขยับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าพันเก้าร้อยสิบสี่จุดห้าศูนย์ จุดขณะที่ NASDAQ หนึ่งร้อย ฟิวเจอร์ปรับขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สองหมื่นห้าร้อยสิบเก้าจุดเจ็ดห้า จุดณเวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาที จี เอ็ม ที บวกเจ็ด ด้านดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็ขยับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์ จุด จับตาผลประกอบการของหุ้นเทคโนโลยีในสัปดาห์นี้บริษัทที่สำคัญที่สุดที่จะรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้คือ Tesla Incorporated NASDAQ ที เอส แอล เอ ซึ่งผลประกอบการจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด หลังจากการเปิดตัวรถแท็กซี่หุ่นยนต์ Robotaxi เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาทำให้นักลงทุนผิดหวัง Tesla ยังพลาดเป้าหมายการส่งมอบในไตรมาสที่ สาม ซึ่งมีแนวโน้มที่จะส่งผลให้ผลประกอบการของไตรมาสนี้อ่อนแอลง นอกจากนี้กลุ่มบริษัทผู้ผลิตชิปรายใหญ่ก็กำลังจะประกาศผลประกอบการในสัปดาห์นี้เช่นกัน หลังจากที่ เอ เอส เอ็ม แอล NASDAQ เอ เอส เอ็ม แอล และ ที เอส เอ็ม ซี เอ็น วาย เอส อี ที เอส เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทสำคัญของอุตสาหกรรม ได้ให้สัญญาณที่หลากหลายเกี่ยวกับความต้องการของตลาด บริษัท Texas Instruments NASDAQ ที เอ็กซ์ เอ็น Western Digital Corporation NASDAQ ดับเบิลยู ดี ซี และ Lam Research Corp NASDAQ แอล อาร์ ซี เอ็กซ์ ถือเป็นบริษัทชิปสำคัญที่จะมีการเปิดเผยรายงาน ส่วนในกลุ่มเทคโนโลยีโดยทั่วไป ไอ บี เอ็ม เอ็น วาย เอส อี ไอ บี เอ็ม ก็จะประกาศผลในสัปดาห์นี้เช่นกัน นอกจากกลุ่มเทคโนโลยีแล้วกลุ่มบริษัทด้านกลาโหมรายใหญ่ก็จะรายงานผลประกอบการในสัปดาห์นี้เช่นกัน ได้แก่ อาร์ ที เอ็กซ์ Corp เอ็น วาย เอส อี อาร์ ที เอ็กซ์ Lockheed Martin เอ็น วาย เอส อี แอล เอ็ม ที แอล สาม Harris Technology Incorporated เอ็น วาย เอส อี แอล เอช เอ็กซ์ General Dynamics เอ็น วาย เอส อี จี ดี และ Northrop Grumman เอ็น วาย เอส อี เอ็น โอ ซี ด้านบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคม เช่น T-Mobile ยู เอส Incorporated NASDAQ ที เอ็ม ยู เอส Verizon Communication Incorporated เอ็น วาย เอส อี วี แซด และ เอ ที และ T Incorporated เอ็น วาย เอส อี T ก็จะรายงานผลประกอบการเช่นกัน บริษัทผลิตเครื่องบิน Boeing Company เอ็น วาย เอส อี บี เอ มีกำหนดรายงานผลประกอบการในวันพุธนี้ โดยนักลงทุนจะจับตาสถานะเงินสดของบริษัทอย่างใกล้ชิด เนื่องจากบริษัทกำลังเผชิญกับการหยุดงานประท้วงครั้งใหญ่ครั้งแรกในรอบกว่าทศวรรษ วอลล์สตรีทยังคงใกล้จุดสูงสุด ผลประกอบการของธนาคารและเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งในสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้ดัชนีของวอลล์สตรีททำสถิติสูงสุดหลายครั้ง โดยผลประกอบการที่จะประกาศในเร็วๆนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าการเติบโตนี้จะยังคงดำเนินต่อไปหรือไม่ ดัชนี เอส และ พี ห้าร้อย เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยหกสิบสี่จุดหกเจ็ด จุดในวันศุกร์ขณะที่ NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหกเจ็ด จุด ส่วนดาวโจนส์ขยับขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แตะระดับสูงสุดที่ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง จุด นอกจากรายงานผลประกอบการแล้วตลาดยังต้องจับตาดอกเบี้ยในสหรัฐและการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มความผันผวนให้กับตลาดวอลล์สตรีทในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า